จุ๊บเร็ว จุ๊บสำลีกับจุ๊บอนาตาเซีย เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าหวาเหรอใช่ไหมะ เกาพุงเกาพุงแล้วเกาพุงก่อน เกาพุงอย่างนี้ เกาพุงเร็วให้หัวเราะเร็ว เกาพุงนาตาเซียด้วยเร็ว เกาพุงอนาตาเซียด้วย
เกาะอนาตาเซียด้วย
เรียก Yeewha หรือเปล่าเนาะ
อุ้ยใครเรียก Yeewha
Yeewha ร้องเพลงให้ฟังเร็ว Yeewha ร้องเพลงแล้วเดี๋ยวน้องจะเต้นให้ดู ป้อนข้าวแล้วป้อนข้าวให้กินป้อนข้าว
มันเป็นนกหรือเป็นกระต่ายเนี่ยคุณ
ไม่รู้สิโดนนกฮูก โอ้พี่
นกฮูก นกฮูกจริงๆนะเนี่ย
ป้อนข้าวสำลียังป้อนข้าวสำลียัง
ไม่ใช่รูป
ก็ยังไม่ถ่าย
นี่ไงม้าถ่ายอยู่ไง ยิ้ม
ให้มาม่าถ่าย
มาเร็วชูสองนิ้วม้าถ่ายรูปละ
มองหมาม้าชูสองนิ้วแล้วมองหมาม้าก่อนเร็ว
เอาอนาตาเซียกับสำลีไปนอนไหม
อืม
ยังไม่นอนจะเล่นก่อนเหรอ ใช่
นี่ก่อน
เล่นอะไรอ่ะ
คนเดินไหม
งั้นเกาพุงเร็วเกาพุง
ไอตัวนี้ชอบร้องเพลง
ร้องเพลงให้น้องฟังก่อน
A C B D S A B O C.
ร้อง A B C เร็ว A B C เร็ว บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวมาถ่ายเสร็จแล้ว